สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2566 ให้กับชาว ลัคนาราศีกรกฎได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ที่ลัคนาของชาวลัคนากรกฎเองเนี่ยจะมีดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระเกตเนี่ยเข้ามา ทับลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ นะครับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวเรื่องการเงินนะมีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยจะมีเรื่องราวซึ่ง มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเป็นเงินที่ค่อนข้างจะอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างวุ่นวายบ้างนะแต่ก็เป็นเงินที่ได้มาจนถึงตัวบางคนได้โชคได้ลาภทางการเงินแบบฟุกๆเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้หรือในช่วงที่ผ่านมาแล้วสักระยะหนึ่ง นะครับมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยจะมีเรื่องราวของการเดินทางไกลนะไปต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้บางคนอาจจะมีเรื่องราวของลางสังหรณ์ที่แม่นๆมีเซนส์ มีจิตสัมผัสที่รู้สึกว่าสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นสัมผัสไม่ได้เกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะครับซึ่ง เรื่องราวทางการเงินโดยตรงของชาว ลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยตัวแทนเงินคือดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยก็เรียกว่าพอ ทับลัคนาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นมหาจักรเนี่ยก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะเข้ามาถึงตัวนะมีผลประโยชน์มาถึงตัวของชาว ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับได้ไม่ยากนักแต่มาแบบค่อนข้างจะต้องใช้ความเหน็ดเหนื่อยใช้ความรู้ความสามารถนะครับในการ ได้มาของรายได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าไม่หยุดอยู่นิ่งๆนะแล้วมีความมุมานะพยายามก็จะมีเรื่องของ ลาภผลรายได้เงินทองเข้ามาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้ไม่ยากเย็นนักอย่างแน่นอนนะครับพอวันที่ 18 สิงหาคมเนี่ยตัวแทนการเงินดาวพระอาทิตย์มีการยกย้ายจาก ราศีกรกฎเนี่ยเข้าสู่ราศีสิงห์และตำแหน่งเป็นเกษตรนะในเรือนการเงินของตัวเองอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์และก็ดาวพระพุธด้วยนะครับทำให้เรื่องราวทางการเงินเนี่ยมีการตอกย้ำเรื่องราวของความมั่นคงนะเพราะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะแล้วอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะครับพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนของโชคลาภความสำเร็จอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เป็นดาว เจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับทำให้ มีการตอกย้ำเรื่องของการได้มาของรายได้เรื่องของเงินความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะจากหลักทรัพย์ต่างๆนะครับมีโอกาสที่ได้ซื้อได้หยิบจับสิ่งของถูกอกถูกใจ นะครับซึ่งอาจจะเป็นบ้านรถที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาว ลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะนี้นะครับหรือเป็นอุปกรณ์สื่อสารก็ได้นะครับนะด้วยความที่ส่วนหนึ่งเนี่ยดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะดาวคู่วิชาการซึ่งกันและกันนะดาวพระพุธเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะนะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมีโอกาสที่จะได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ๆนะครับมีโอกาสที่ได้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง นะการดำเนินชีวิตกับอุปกรณ์กับเครื่องไม้เครื่องมือกับหลักทรัพย์ต่างๆในช่วงระยะนี้หรือไม่ก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆหรือหลักทรัพย์ต่างๆนะสามารถที่จะนำเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้นะเป็นกอบเป็นกำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาว ลัคนาราศีกรกฎเลยก็ว่าได้บางคนอาจจะมีการซื้อขายหลักทรัพย์เกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะครับส่วนเรื่องราวของหน้าที่การงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยตัวแทนการงานคือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเองก็ เรียกว่าอยู่ที่ ราศีสิงห์นะครับในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปนะครับก็เรียกว่าการงานนั้นค่อนข้างจะอยู่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของเงินเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ นะครับที่เกิดจากการกระทำของ ชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะงานทำด้วยของตัวของตัวเองนำมาซึ่งรายได้แล้วก็หยิบจ่ายหมุนเงินใช้จ่ายบริหารเงินด้วยตัวของตัวเองนะครับถือว่ายังมีความก้าวหน้าอยู่ในระดับที่ดี ดีมากนะครับยิ่งหลังจากวันที่ 18 ไปแล้ว งานอาจจะต้องมีเรื่องราวที่จะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนื้องานในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้แต่ว่าเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่จะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรวุ่นวายพอสมควรนะกว่าจะได้มาเรื่องของตัวงานหรือเรื่องของรายได้นะครับค่อนข้างจะมีความ ผัดโผนด้วยความที่ดาวพระอังคารเองเนี่ยอยู่ใน ราศีกันในเรือนสหัชชะมีตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับแล้วดาวพระพุธเองก็มีตำแหน่งเป็นมหาจักรที่ราศีสิงห์ในเรือนการเงินนะครับก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับแต่ว่าจากตำแหน่งดาวตำแหน่งนี้เนี่ยครูก็เชื่อว่าค่อนข้างจะมี คุณ มีประโยชน์กับชาวลัคนาราศีกรกฎดีมากในช่วงระยะนี้นะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎเองในช่วงระยะนี้เนี่ยด้วยความที่ดาวประจำตัว ลัคนาประจำตัวเองเนี่ยมีทั้งดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระเกตุเนี่ยกลุ่มลัคนาอยู่ นะครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนก็มีดาวพระศุกร์มากลุ่มร่วมนะ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรื่องสุขภาพเนี่ยค่อนข้างจะมีความปลอดภัยหายห่วงในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่างนะครับถือว่าสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับส่วนเรื่องราวของครอบครัวความรักต่างๆนะตัวแทนคนรักครอบครัวก็คือดาวพระเสาร์ นะครับดาวพระเสาร์เองยังคงอยู่ที่ ราศีกุมนะเรียกว่าอยู่ในเรือนมรณะของลัคนา แต่ในช่วงจังหวะในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยดาวพระเสาร์ยังคงพักองศาอยู่คือเดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังก็เรื่องราวของครอบครัวความรักเนี่ยคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยพอดาวคนรักคู่ครองอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมันมีเรื่องความห่างเหินเกิดขึ้นห่างไกลกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆก็ตามหรือบางคนมีเกณฑ์ที่มีโอกาสที่จะมีการ เลิกรากันเกิดขึ้นนะครับแต่ในช่วงระยะนี้ที่พระเสาร์มีการพักองศาหรือเดินถอยหลังเนี่ยถือว่าให้คุณให้ประโยชน์กับชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่พอสมควร นะครับมีเกณฑ์ที่เรียกว่าเรื่องราวความรักนั้นก็จะมีเรื่องราวที่จะสานสัมพันธ์กันได้นะ ดีขึ้นนะครับเขาเข้าใจกันมากขึ้นความห่างเหินห่างไกลกันเนี่ยก็จะเบาบางลงมีโอกาสจะได้พบเจอกันนะครับหรือบางคนได้มีการเดินทางไกลร่วมกันเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎเอง นะครับส่วนคนที่เป็นคนโสดนะคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มที่เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะพบเจอคนต่างถิ่นต่างแดนคนต่างไกลเกิดขึ้นได้บางคนได้รีเทิร์นรักเก่า นะครับแต่ช่วงที่ดาวพระเสาร์พอพักองศาปุ๊บเนี่ยเรื่องราวก็มีเรื่องราวที่เรียกว่าอาจจะกลับตาลปัตรไปอยู่พอสมควรสำหรับคนโสดนะครับ คนที่คาดหวังว่าจะได้เจอคนที่ได้ ถูกตาต้องใจมาแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะยังไม่มีโอกาสจะได้พบเจอกันได้ง่ายๆนักในช่วงระยะนี้ นะครับคนที่ มีความ ต้องการที่อยากจะได้ พบเจอกับคน ต่างถิ่นต่างแดน นะครับก็มีโอกาสจะได้พบเจอกันยากขึ้นในช่วงระยะนี้ นะครับการสานสัมพันธ์เองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความต่อเนื่องสักเท่าไหร่ นะครับอาจจะต้อง คอยประคับประคองเรื่องราวต่างๆไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของคนโสด นะครับแต่ถ้าใครที่พบเจอคนที่เป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคนไกลๆคนอายุมากกว่านะก็ถือว่า ถูกต้องตามดวงชะตาในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังครูพีใหม่ๆอย่าลืมนะกดติดตามครูพีเอาไว้จะได้มาอัปเดตรับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างก็จะตรงบ้างบางอย่างอาจจะไม่ตรงบ้างด้วย พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยตั้งรับเรื่องราวต่างๆมาไม่เหมือนกันนะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวลึกจริงๆเนี่ยว่าพื้นฐานดวงชะตาตั้งรับมาดีไม่ดีอย่างไรอาจจะต้องปิดปรึกษานะ คุยนะรับคำพยากรณ์การส่วนตัวกันกับครูพีนะครับว่าจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างกับชีวิตในช่วงระยะนี้หรือช่วงปีนี้นะครับครูก็จะดูเรื่องราวต่างๆให้ทั้งอายุจรทักษาจรนะครับแล้วก็ดาวจรซึ่งมีผลกระทบต่อพื้นดวงชะตาเดิมว่ามีความเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมฟังครูพีมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ